ยุ่มเดียวนี่บ่เป็นแสนบ่ ลองดูครับนี่ เบิ่ง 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 โยยา โยยาอยู่นั่น สวัสดีครับ แชนแนลไม่ไร้สไตล์ครับผม พบกับผมบ่าวกึมครับ มื้อนี้บ่าวกึมสิมาหาเบิ่งฮวก เบิ่งลูกอ๊อดอึ่งเนาะครับเนาะ อยู่แถวข้างถนนนี่ล่ะ ที่บ่าวกึมมาไต่อึ่งว่างั้น เพิ่นฮ้องอยู่ในบวกทางหน้าบ่าวกึมนี่ล่ะ โตใหญ่คือยัง ถ้าแม่นโตใหญ่บ่าวกึมก็สิซ้อนไปเฮ็ดหมกแหน่จักหน่อยซั่นดอกว่านะครับเนาะ ป๊าด น้ำแห้งเอาตัวน้ำ โอ้ น้ำคือแห้งเร็วแท้
ฮวกยังบ่ใหญ่เลย
เดี๋ยวเบิ่งก่อน ป๊าด ตัวน้ำฮวกนี่ดำๆเลยนะ
แม่นหวา
แม่นแล้วเนาะ ยุบยิบยุบยิบอยู่ โอ้ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ป๊าด ว่าสิมาหาสอนฮวกไปหมก ฮวกก็บ่ทันใหญ่ครับ โอ้ หลายคัก มีแต่ฮวกอึ่งเด้ครับนี่ เพราะว่าว่างหันที่บ่าวกึมมาจับอึ่งก็จับนำบวกหมู่นี่แหละครับ มีแต่อึ่งโตดอึ่งเผาเด้นี่ เห็นบ่ครับ ดำๆครับ เห็นบ่ ดำๆนั่นลูกฮวกของอึ่งทั้งนั้นเด้ครับ น่าสิเป็นอึ่งโตดอึ่งเผาล้วนๆซะด้วย เพราะว่าบ่าวกึมจับไปบวกนี่เนาะครับเนาะ มีแต่อึ่งเผาอึ่งโตดเท่านั้นล่ะ โอ้ ตัวน้ำเบิ่งดู ยุ่มเดียวนี่บ่เป็นแสนบ่ ลองดูครับนี่ เบิ่ง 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 โยยา โยยาอยู่นั่น ตัวบ่ใหญ่ บ่ทันใหญ่ น้ำก็สิแห้งหนีจากอีกต่างหาก สงสัยต้องเปลี่ยนภารกิจแล้วมั้งเฮา แทนที่สิเอาอันฮวกไปหมก เปลี่ยนเป็นเอาฮวกไปปล่อย ดีกว่าเนาะ
บ่มีแนวตักเลย
แนวตัก กระแป้งตักโลบ่ได้บ่
ได้ มันสิแตก
มีถ้วยที่อยู่หลังรถลุงกึม ถ้วยอยู่ใบหนึ่ง ใส่ได้บ่ ตักได้บ่ ได้อยู่มั้ง ไปเอามาดู มันสิแตกบ่ล่ะ มันสิบ่แตกแล้ววะนี่
แตกกะตักแล้วรอบที่
ตักเอาแค่ได้ก่อนเนาะ ช่วงบ่ายๆแลงๆ เขาต้องมาเบิ่งใหม่อีกเด้ตัวน้ำ
มันสิเกาะกลุ่มกันไหม
บ่แล้ว น้ำมันก็สิขอดลงไปอีก เขาก็มาเก็บส่วนที่เหลือไป เอาได้แค่เอาตัวเฮ็ดจั่งใด ปล่อยไว้ก็สิตายถิ่มเบิดแล้ว น้ำมันแห้งหนีจาก ฮวกก็บ่ทันใหญ่เนาะครับเนาะ โอ้ มึงดูพุ้นน่ะ เป็นก้อนเป็นยุ่มดำๆอยู่หั่นน่ะ ฮวกทั้งนั้นเด้ครับ เอาให้เบิ่งอีกเทื่อนึง เอาใกล้ๆนี่ อยู่ยาอยู่ยาอยู่เนี่ย มึงดู โอ้ สุดยอดอีหลี โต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  ไม่ได้กินหมกฮวกดอกเฮามื้อนี้
กลายเป็นซอยฮวก
เอาไปปล่อยติ เดี๋ยวเอาไปปล่อยลงพุ่น อยู่บวกบ่อสปกรสวนลุงกึม ให้มันแพร่อยู่นั่นเพราะว่าอยู่หันน้ำบ่แห้งดอก มันเป็นน้ำออกไอ้ ที่จกขึ้นมามูนเฮ็ด บ้านหน่อยนั่น เอาไปปล่อยนี่เขาไปปล่อยลงห้วยลงหนองบ่ได้เด้อครับเด้อเพราะว่า ปลาสิกินพื้นเบิด เราต้องไปปล่อยใส่น้ำที่แบบว่า เกิดจากน้ำฝนหรือว่าน้ำบ่อเขาจกไม้อย่างสี่เนาะครับเนาะ มองที่บ่มีปลาวันเถาะ เพิ่นค่อยสิรอด ออกเป็นขาเป็นโตเป็น แพร่พันธุ์เป็นอึ่งให้เฮาได้กินต่อไปเนาะครับเนาะถ้าปล่อยลงห้วยลงหนองบ่ได้ดอกปลาสิกินเบิด เดี๋ยวลองตักดูตัวน้ำลงตกตักดู เดี๋ยวลุงกึมสิทาย
ตักกันไหน
นี่นะอันซุ้มใหญ่นั่นละก่อน ใกล้ๆ เอาแป้งลงไป
เอ๊ะน้ำ
เอาขันน่ะตัก มันก่อนลูก ตักอันนั้น ลงไปตรงนี้พุ่นที่ล่ะย่องๆไป ตักมันตื่นบ่ลงค่อยๆก่อนค่อยๆแล้วก็จ้วงขึ้นมา ลงต่ำๆ เดี๋ยวไปปล่อยอีก โอ้โหมึงดูครับเดี๋ยวตัวหน้าไปมึงดูกูน่ะฮวกอึ่งครับผมบ่าวกึมจะปล่อยลงบ่อ ทางนี้ มันก็เริ่มแตกแล้วตัวน้ำ พุ่นเดี๋ยวน้ำพุ่น พุ่นพุ่นพุ่น ยองๆไปอาจจะแปงเยอะไปย่างไปขอบๆเดี๋ยวมันก็ร่วมไม่ดอกย่าพุ่นอันพุ่นแม่พุ่นอันเลิกๆมันตื่น
เนี่ย
จ้วงค่อยๆ แตกเห็น <laughs> ทางวันเอาได้แค่เอานั่นละก่อน พุ่นพุ่นอันซุ่มทั้งนั้นน่ะพุ่นปากกันตักจวกนะ โอ้ เป็นหมื่นเป็นแสนพุ่นละ
ทางไหนอีก
พี่มาเอายุ่มฟังพี่ อันนี้เดี๋ยวกลับมาเอามาอีกให้มันร่วมกดกอดอีกพุ่นน่ะโอ้เบิ่งดู มันแตกโฟงแล้ว ตัวหน้ามึงดูพุ่นน่ะ เดี๋ยวก็ร่วมไม่ดอกครับเดี๋ยวบ่าวกึมสิมาตักเอาอีกช่วงบ่ายๆแล้วพุ่นเอายุ่มพันยุ่มพัน
เบ็ดไปถือกระแป๋ง
แปะเอาแป้งไปแปะ ตักจกเอาลงไปแล้วก็จกขึ้นเลยนะเร็วๆ อย่าเอาขึ้นโน่นมันสิเหี้ยนตกลงโน่น อย่าเหี้ยที่แปะ พี่คอย เอา โอ้สุดยอด สุดยอดสุดยอด โอ้ พุ่นน่ะ
นี่บ่
พุ่นน่ะมันยุ่มตัวมันออกไหนบ่พุ่นฟังพุ่น
เนี่ย
เออ โอ้ คักอีดีวะ ละ โอ้ยมันตักไก่เว้ย
โอ้เต็มเลย
จวกลงไหม
ตักว่าเป็นเนาะ โอ้
ดินออกเอาดินออกเทลงคือเก่าละห้ามค่อยมาเอาไหมเออ นี่ตัวน้ำขึ้นแล้วนี่นี่ดำๆตัวน้ำนี่เมื่อเขาใกล้ๆแม่จะตักจะเฝ้าตักเอาแต่น้ำคนไหลจวกเอาโลดนะ เออ ดีนะหลังรถลุงกึมมีถังน้ำ ใส่น้ำไว้หน่อยหนึงว่าจะไปหดผัก
มันก็ร่วมกันไหม
โอ้ คักแน่อีดี
อู้แตก โคตรร้ายอ่ะ
แตกไปแล้วตัวน้ำ
น่ะ
เดี๋ยวค่อยมาเอาไหมเทใส่รถ
ได้เลย
เออเทใส่รถ เดี๋ยวช่วงบ่ายมาเอาไหมอีกให้มันร่วมๆเพราะว่าน้ำ ไม่น้ำแห้งมันก็ตายเบิดละเนี่ยบ่เหลือดอก เนี่ยบ่ท่านเป็นขาเป็นแข้งขึ้นถึงโน่นได้ โอ้สุดยอดเลยครับมึงดูนี่ ฮวกอึ่งล้วนๆครับผม คุณละเดี๋ยวเอาไปปล่อยไปแพร่ไว้เนาะครับเนาะ เทือนยานมันนอกน้ำประปานะ เพราะว่าลุงกึมเอาน้ำ อยู่บ้านได้ใช้มาใช้แข้งมึงดู โอ้เห็นบ่ อย่าบังเงาดิล่ะแสง เห็นบ่ครับเยอะๆเยอะๆ หลายอยู่ อึ๊บ ออกแป้งเดียวกับแป้งตักใส่
ตักเลยบ่
อย่าใส่เต็มเด้อ ตักที่ละครึ่งหนึ่งกับพ่อเดี๋ยวเหลือลุงเหลืออันลุงกึมสิ แบกมาเพื่อถังละ ลงไหนพ่อล่ะ นี่ไปจุก ลมมา เออเพพันนี่เด้อมึงเด้อ เออ เออเออลมลมลม ไป ลม ไปจ้ะ ค่อยๆที่ เอาไปอีกไป เอาที่เครื่องไงใหญ่เงี้ยใส่ เครื่องโคกเด้อโตมันสิตก สายแดด
ไปแล้วเลย
แต่เอามานี่ครับ เอามานี่ก็หลายหมื่นแต่ตัวน้ำเว้ย
เป็นแสนพุ่นล่ะบ่แม่นหมื่น สาดตับแตกมันเลย
อย่าไปช้าค่อยๆเทลง จุ่มลงเทลง แปลงสุดท้ายเดี๋ยวลุงกึมปล่อยเองแปลงนี้ ต่อไปก็ไม่ต้องจับไก่ดอก จับน้ำมันนี่ละ เรื่องใหญ่ใหญ่หลายเนี่ย
เหงา
ไป น้ำไม่แห้งดอก ลาไปซ้ำนี่นะครับเด้อ อันที่เหลืออยู่หันเดี๋ยวบ่าวกึ่มสิไปเอาอีกเอามาปล่อยให้เบิดล่ะครับ ก็ เอาแค่เอาได้ละ มันมุดตุ่มเนี่ยยังไงเอาบ่ได้ก็คือ ซอยเหลือได้แค่ซอยเนาะครับเนาะ อันนั้นเดี๋ยวช่วงบ่ายๆครับที่เหลืออยู่หันช่วงบ่ายๆให้น้ำเพิ่นแห้งๆคอดลงไปอีก บ่าวกึ่มก็จะเอามาปล่อยอีกครับ อันนี้น้ำยังไหลอยู่ ตักได้บ่เบิดครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
ความรักคำเดียว ยามคนเดียว